ขี้หน้ามึงนะอย่าให้กูเจอหน้ามึงนะ
ก็ออกมาพบพอดีเลยครับเอาละครับ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ไม่ต้องไหวกู เกลียดขี้หน้ามึงนะ เจอมึงก็ดีแล้วไอ้สอนทอง วันนี้มึงกับกู มาประลองกัน
พระองค์ เมื่อครั้งก่อนที่กระหม่อมฉันประลอง กระหม่อมฉันประลองตามพิธีการ มีองค์กษัตริย์เทพมนเทียนเป็นพยาน แต่วันนี้ พระองค์มาท้ากระหม่อมฉันตัวต่อตัวแบบนี้ ถ้ากระหม่อมฉันพลั้งมือทำพระองค์ได้รับบาดเจ็บ กระหม่อมฉันก็จะมีความผิด
เฮ้ย มันคือคำพูดของคนที่ขี้ขลาดตาขาวมากกว่า เอ้าไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามึงกลัวว่ามึงจะมีความผิด เอาอย่างนี้ถ้ากูเลือดตกยางออก หรือแม้ถึงขั้นเสียชีวิต มึงจะไม่มีความผิดต่อให้กูตายกูจะพูดคำนี้ ว่าไง
ตามใจ
เอาไหม เฮ้ย
เฮ้ย
มาดิ ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้สอนทองวันนี้ไม่มีข้าไม่มีเจ้า ไม่มีบ่าวไม่มีนายจะมีแต่เพียงมึงกับกู วันนี้ขอจัดวัดความเพียรเพราะกูไปเรียนมาท่าใหม่วิชาเพลงดาบลมลุกเดี๋ยวจะอัดให้จุกขอวัดใจ
เราไอ้เล็กไม่ถอยร่นเมื่อมนทนมาท้าทาย
ลองดู
กำลังอารมณ์เสียถ้าอยากเพลียเดี๋ยวจัดให้ จะทำตามพระบัญชาเพราะกำลังหาที่ระบาย
กำดาบในมือให้เหมาะเมงเพราะครั้งก่อนเองทำข้าอายวันนี้ชะตาถึงข้าตาย เออ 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 ไอ้สอนของ
อ้าวเฮ้ย
อาจารย์เป็นกำลังใจให้ข้าด้วยมา
เขาเชื่อว่าวิชาที่เขาได้มาต้องมีชัยชนะ เฮ้ย
อาจารย์
โอ้โห
อาจารย์อาจารย์ไอ้โยนทำได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มึง อ้าว
พระราชทานอภัย
บ้า